ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับผมพบกับงานไม้ by ช่างเขียวนะครับผม เราก็จะมาทำการนะครับ ตัดไม้นะครับด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับผม และการใช้กบไฟฟ้านะครับในการปรับ ชิ้นงานให้ได้ตามต้องการนะครับ ขนาดที่เราจะนำไปประกอบชิ้นงาน เฟอร์นิเจอร์ต่อไปครับผม ฝากติดตามผลงานนะครับ งานไม้ by ช่างเขียวครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับ คนสู้งาน ว้าว